วันเอาแล้วไหม เอาแล้วไหมเอาแล้วเอาแล้วโอเควันนี้พวกเรามหาเจิ้งวันนี้เราจะเปิดตัวเพลงที่แบบคือว่าเราบันเรือเรา
มันเต้กัน
เรามันเต้กัน
เต้กันแรงนี่
มันไม่รู้ได้เรือนมันวงนี้มันวงตรงลงเป็นทุกคนกันเพลงนี้
เพลงดังปากใต้
หมอมันทุกคนจริงๆเลย จักใจจักใจ
ไหนเลย
จักใจ ว่ามือวันนี้มือกล้องเราก็มาแล้ววันนี้เราก็พบกันไม่แล้วว่า ร้อย กว้างกว้าง อ๋อรอได้ถ้วย ขึ้
นเบื่อ
เจอ ที่ก็เจออรอได้ถ้วยได้ถ้วย
เธอนั้นสวยใจไม่ได้ส่วนเขาลืมหัวใจง่ายชอบลอยกาย ห่วงผู้ชายไม่ซ้ำหน้าบางเวลากระเทยก็เอาคิดไม่ออกมันบอกไม่ถูกเหลือสาวเอ๋ย น้องรู้ไหมว่ามีใครปวดร้าวก็พี่บ่าวคนที่รักเธอฉันคิดหนักเมื่อฉันต้องเจอผู้หญิงอย่างเธอ เธออ้อรอเดินหน้าเธอแล้วอย่าไปขวางให้เธอเต็มที่ ใครที่คิดว่าดี ตรงนี้แพ้ทางให้เจอ เธออ้อรอได้ด้วย จงคุณรวยเป็นชีวิตจิตใจ พอถึงจะยายเธอไหมว่าเธอนะ อ้อรอได้ด้วย โซโล่ครับ
เธอรอเดินหน้าเธอแล้วอย่าไปขวางให้เธอเต็มที่ ใครที่คิดว่าดี ตรงนี้แพ้ทางให้เธอ ก็เธอออกรอได้ด้วย ต้องคุณรวยเป็นชีวิตจิตใจ พอถึงฉันจะย้ายเธอไหมว่าเธอนะ
อ้อรอได้ด้วย
ก็ได้ได้แล้วอย่าไปขวางให้เธอเต็มที่
มั่วแล้วครับจังหวะนี้ครับ
ใครที่คิดว่าดี ตรงนี้แพ้ทางให้เธอ เธออรอได้ด้วย ชอบคนรวยเป็นชีวิตจิตใจ ว้าว
พอถึงจะยายเธอไหม
ว่าเธอนะ
อ้อรอได้ด้วย
อรอได้ด้วย